ครูกำลังจะบอกว่าคนเก่งแพ้คนทำถี่ๆสมมุติว่าเราบอกว่าอุ้ยคนเก่งยังไงก็เหนือกว่าเราอยู่แล้วเนี่ยเขาเก่งบอสพี่พรเก่งครูพี่พรเก่งคนนี้เก่งคนนั้นเก่งเขาเก่งเขาเหนือเราอยู่แล้วฟังครูนะคะ ลองลองนึกภาพตามนะคะสมมุติเราบอกว่าคนเก่งยังไงก็ชนะเราเหนือเราคุณลองนึกถึงคนขายาวกับคนขาสั้น คนขายาวอ่ะ กับคนขาสั้น ถ้ายังไม่ต้องฝึกในสนามวิ่งยังไงคนขายาวก็ชนะ ถูกต้องไหมเพราะคนขายาวได้เปรียบก็เปรียบเสมือนคนเก่งเพราะเขาได้เปรียบขายาวคนขาสั้นยังไงวิ่งคือไม่ถูกซ้อมมาก่อนนะอันนี้พูดถึงเรื่องไม่ถูกซ้อมมาก่อน คนขายาวชนะแน่นอนนะคะชนะแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าคนขายาวหรือที่เราเรียกว่าคนเก่ง ไม่ซ้อมเพราะชะล่าใจกูขายาวกูเก่งเข้าใจไหมกูเก่งกูไม่ต้องทำอะไรกูเก่งแต่คนขาสั้น ซ้อมทุกวันวิ่งทุกวันคุ้นชินกับสนามคุ้นชินกับลู่วิ่งคุ้นชินมองเห็นเส้นชัย วิ่ง จนกลายเป็นเนื้อเดียวกันจนไม่ได้รู้สึกว่า มันยากจนรู้สึกว่าโอ้โหการวิ่งเข้าชัยชนะมันคือเรื่องง่ายฟังนะคะพอเอาคนขายาวที่ไม่ได้ฝึกเลย กับคนขาสั้นที่ฝึกทุกวันมาเป็นแรมปีวิ่งแข่งกัน คุณร้อยทั้งร้อยล้านทั้งล้านคนขาสั้นชนะอยู่แล้วค่ะ เพราะคนขายาววิ่งได้เท่าเดิมที่เคยวิ่งตอนที่ไม่เคยฝึก ถูกต้องไหมคะแต่คนขาสั้นฝึกตลอดเขาจะรู้ถึงวิธีการใช้ความถี่ในการวิ่งนะคะเขาจะใช้ความถี่เพราะฉะนั้นจากที่เขาเคยวิ่งแพ้ตอนที่ยังไม่เคยฝึกทั้งคู่ทั้งคู่กลายเป็นว่าคนขาสั้นน่ะเขารู้วิธีการก้าวให้เร็วมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณดูนะ มันไม่มีอะไรที่ที่จะเป็นไปตามกรอบที่กำหนดว่าคนขาสั้นต้องแพ้คนขายาว หรืออีกอย่างค่ะ เมื่อก่อนใครเกิดมาสวยโอ้ย นะมีชัยหนุ่มต้องมอง คือเกิดมาชนะเลยเกิดมาเก่งเลยเกิดมาดีเลยคนสวยถูกต้องไหมคะโตขึ้นเป็นดาวเป็นนู่นนี่นั่น แน่นอนค่ะคนขี้เหร่ก็ต้องถูกมองลูกเป็ดขี้เหร่อุ้ยอีดำอีหัวหยิกอีผอมอีอะไรก็ว่ากันไป คือคนสวยนี่จะไม่เคยถูกว่าเลยตั้งแต่เด็กคนสวยจะแทบไม่เคยมีปมเลยเพราะฉะนั้นคนสวยก็จะชะล่าใจอ่ะฉันสวยถูกต้องไหมคะฉันสวยฉันโอเคฉันสวยแต่ฟังนะคะคนขี้เหร่หรือคนมีปมแน่นอนที่สุดค่ะ เขาจะรู้จุดด้อยของเขา ว่าเขาขี้เหร่ตรงไหนเขาโดนว่าตรงไหนคุณ เดี๋ยวเดคอนก็ทำออกมาให้คุณดูคนอายุประมาณเท่าไหร่คะห้าสิบแปดนะคะทำสวยเด็ก จนดูเหมือนคนไม่ถึงสามสิบ กำลังจะบอกว่า เมื่อเมื่อคนที่รู้จุดด้อยตัวเองอะค่ะเขาจะพัฒนาจุดด้อยตัวเองในที่สุดค่ะผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะมาเลือกทั้งๆที่รู้ว่าเขาอาจจะไปทำศัลยกรรมเขาอาจจะไปทำสวยมาอะไรมา คุณก็ช่วยไม่ได้นะคะเพราะโลกใบนี้เขายอมรับหมดทุกอย่างแล้ว นั่นหมายความว่าวันนี้ค่ะไม่ใช่คนสวยจะเอาชนะคนขี้เหร่เสมอไปไม่ใช่คนขายาวจะเอาชนะคนขาสั้น มันอยู่ที่การเรียนรู้ ประสบการณ์ การทำอย่างทีๆเรียนรู้อย่างทีๆเจ็บอย่างทีๆค่ะเข้าใจโมเมนต์นี้ใช่ไหมคะเหมือนครูค่ะครูก็เจ็บถี่มาก เราทำธุรกิจเราก็ล้มเราโอ้โหเราเคยโดนหักหลังเราเคยโดนโกงเราทำธุรกิจล้มเราไม่ผ่านนู่นนี่นั่นมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บจนเรารู้ว่าจุดที่เราเจ็บเพราะอะไรจุดที่เราไม่สำเร็จเพราะอะไรเราไปอยู่ในกรอบค่ะว่าอืมเดี๋ยวก็ล้มอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวก็ต้องเป็นแบบนี้เราไปอยู่ในกรอบเดิมๆวันนี้ลองฉีกกรอบออกสิคะอยู่นอกกรอบให้ได้ เมื่อไหร่เกิดภาวะอะไรขึ้นให้คุณตีให้แตกเลย นี่ไงมันเป็นสัญญาณของจักรวาลมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ครูเคยบอกคุณแล้วนะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมันมีดีซ่อนอยู่เสมอแต่คนส่วนใหญ่หาไม่เจอคนส่วนน้อยถึงได้รวยเป็นหย่อมๆคนประสบความสำเร็จคนรวยมีเป็นหย่อมๆคุณว่าจริงไหมคะ เพราะว่าเขาหามันเจอ